จะรวยจากอสังหาต้องเริ่มจากอะไร ก็เหมือนเรามานั่งพูดคุยกันเช่นเคยนะครับว่าหัวข้อที่พูดไปเมื่อกี้เนาะในเรื่องของการว่าเฮ้ยจะรวยด้วยอสังหาเนี่ย มันต้องเริ่มจากอะไรฮะ ทีนี้หลายคนเนี่ยนะครับเชื่อได้เลยว่าเห็นคนรวยจากอสังหาแล้วเอ้ย แอบคิดในใจว่า เขาต้องเริ่มจากการมีเงินก้อนโตแน่เลย ใช่ไหมฮะเออหลายคนอาจจะคิดอย่างนั้นใช่ไหมแต่ความจริงคืออะไรทราบไหมฮะ คนส่วนใหญ่นะฮะที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เริ่มจากเงินก้อนมหาศาล แต่สิ่งที่พวกเขามีเนี่ยนะครับนั่นก็คือเลย เรื่องของ จุดเริ่มต้นที่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าถ้าเริ่มผิดเนี่ยแม้แต่เงินก้อนโตแค่ไหน ก็ช่วย ให้รอดไม่ได้นะเห็นไหมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องใช้เงินก้อนโต การจะรวยจากอสังหาไม่ได้เริ่มจากการลงมือสร้างทันที เนาะแต่มันเริ่มจากว่าการรู้จักเส้นทางรู้จักวิธีการนะครับรู้จักแนวทางและเข้าใจว่าอะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะ เมื่อคุณจับจุดเริ่มต้นได้ถูกต้องนะครับ การต่อยอดก็ไม่ใช่เรื่องยากละ และคุณจะเห็นว่าโอกาสจริงๆเนี่ยนะฮะ มันอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด อ้าวแล้วทีนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ใกล้ตัวแล้วมันจะเริ่มอย่างไรนะฮะอ่ะมามาดูกันเนาะมาเริ่มกันเลยครับก็คือหนึ่งต้องเริ่มจากการมองตลาดก่อนมองที่ดิน เพราะว่าความต้องการของลูกค้า คือจุดที่ทำให้โครงการเดินหน้าต่อได้นะฮะ ต้องมีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ ของโครงการ ไม่ใช่ดูแค่ทำเลสวยแต่ต้องรู้ว่า ตัวเลข กำไรขาดทุนเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะชี้แนวทางเราให้เดินต่อแบบไหนนะครับ การรู้จักสร้างความน่าเชื่อถือตั้งแต่แรก ทำให้ลูกค้าและแหล่งทุนเนี่ยนะครับไว้ใจเรามั่นใจในการที่เห็นเราเริ่มจากโครงการเล็กๆแล้ว สามารถที่จะไปเติบโตได้ในอนาคตนะครับถัดมาก็คือต้อง เริ่มจากโครงการเล็กๆนะครับไม่กี่หลังเพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับเรียนรู้เป็นการทดลองทำจริงๆแล้วค่อยขยายไปโครงการใหญ่นะฮะและสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่เงินแต่คือระบบคิดแบบนักพัฒนาอสังหานะครับ ที่รู้จักในเรื่องของการจัดการ ทุกเรื่องเลยนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเรา ดูที่เรื่องเงินอย่างเดียวเราจะไม่ได้เริ่มนะฮะอสังหา ไม่ได้เป็นเวทีของคนทุนหนาอย่างเดียว แต่คือ สนามของคนที่รู้ ว่าจะเริ่มจากอะไรและเริ่มตรงไหน เพราะการเริ่ม ที่ถูกต้อง เท่ากับคุณไปได้ไกลกว่านะฮะ แต่ว่าถ้าเริ่มผิดตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับโอกาสล้มเหลวเนี่ยนะครับมันก็จะ สูง เงินก้อนโตก็จะหายไปนั่นเองนะฮะคำถามคือคุณจะเลือกเริ่มจากการเดาหรือเลือกเริ่มจากสิ่งที่ถูกต้องครับ